PT Movie ภูมิใจเสนอ Transformer ภาคที่1พร้อมจะไปดูแล้วไปดูกันเลย เปิดเรื่องมาครับพระเอกของเรากำลังบอกให้คุณครูเพิ่มเกรดให้เขา เพราะว่าวันนี้ถ้าเกรดของเขาดีขึ้น พ่อเขาจะพาเขาไปซื้อรถคันใหม่ แล้วคุณครูก็ยอมให้เพิ่มเกรดให้เขา แล้วพ่อของเขาวันนี้ก็จะให้ซื้อพาไปซื้อรถนะครับ แต่มันไม่ใช่รถธรรมดาครับ รถพอร์ชก็ไม่ใช่ รถเต่าก็ไม่ใช่ แต่ไอ้พระเอกของเราไปเจอรถคันนี้ มันเลยเลือกรถบัมเบอร์วีแล้วมันก็ขี่รถ บัมเบอร์วีไปหาสาวแล้วมันก็บอกว่าให้พี่ไปส่งบ้านมาเชียน้องสาว แล้วพระเอกมันก็พา นางเอกมา ไปส่งบ้านแต่รถของบัมเบอร์บีมันก็พังครับทำให้นางเอกซ่อม แล้วพระเอกก็มาส่งนางเอกที่บ้าน แล้วรถบัมเบอร์บีมันเป็นอะไรไม่รู้มันขับไปเองครับ ขับไปให้ พระเอกของเราโดนตีโดน หุ่นยนต์กระทืบตายครับโอ้โหจังหวะนี้ แต่บัมเบอร์บีมันก็เปลี่ยนรถ แล้วก็สามารถจัดการ หุ่นยนต์ตำรวจได้ครับ แล้ว บัมเบอร์บีก็พา พระเอกไป หาอัลติเมทไทม์แล้วมันก็ตัดมาตั้งแต่รุ่นตา บัก แซมบิกกี้หรือพระเอกของเราตอนที่รุ่นตามันไปหา เจอกับ ออโต้บอทแล้วเดอะคิวมันก็อยู่ในแว่นตาของตา แล้วมันก็ตัดมาตอนที่กำลังตุ้มตามขนมก่อแก่ที่ดีที่สุดในโลกเอาไม่ใช่แล้วนี่คือการที่ออโต้บอทสู้กับดิเซปติคอนโอ้โหมันเหลือเกินครับตอนวันนี้ แล้วพระเอกของเรามันก็ยัดเดอะคิวใส่ตัวร้ายจนตายแล้วทำให้ หุ่น เผ่าออโต้บอทมาอยู่พร้อมหน้ากับมนุษย์ แล้วก็ตัดมาตอนที่พระเอกจบ พระเอกกำลังจู๊กับนางเอกแล้วก็จบครับ ก็จบไปแล้วครับกับการสปอย Transformer ภาค1คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละไลค์ให้ถึง5ไลค์เหมือนเดิม และคลิปนี้ผมก็ขออภัยด้วยครับที่ผมพูดช้าเกินไป และคลิปนี้ก็อาจจะให้ข้อมูลผิดพลาดก็ได้คลิปนี้รับก่อนสุดครับขอคนละขอคลิปนี้5ไลค์ มีตำนานไว้อยู่ว่า The Cube ที่มันเป็นพลังที่เก่งกล้าตกมาอยู่ที่ดาวหนึ่งก็คือดาวโลกทำให้ดาวดิเซปติคอนต้องสู้กับออโตบอทและนี่คือ Transformer ภาค2รอนะจ๊ะ